ใครในที่นี้เคยสังเกตไหมคะว่าในชีวิตประจำวันคุณอาจจะเริ่มกลับมาเห็นตัวเลขที่คุณเห็นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์มือถือตัวเลขพวกนี้ค่ะมันเป็นสารจากจักรวาลค่ะที่เขาส่งมาหาคุณ เช่นตัวเลขชุดที่ชื่อว่า111 222 333หรือตัวเลขอะไรที่คุณเห็นซ้ำๆซ้ำๆเอาจริงๆไม่ใช่แค่ตัวเลขอาจจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่คุณเห็นในธรรมชาตินี้แล้วคุณเห็นมันบ่อยๆช่วงนี้ เช่น บางวันคุณเดินๆอยู่ขนนกก็หล่นลงมาหาคุณแล้วคุณไม่ได้เจอครั้งเดียวคุณเจอบ่อยๆบ่อยๆโปรดจงรู้ไว้นะคะว่านี่คือสัญญาณนี่คือสารของจากจักรวาลค่ะมันไม่ได้สำคัญนะว่ามันเป็นตัวเลขที่คุณเห็นมันมีความหมายอะไรแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าคุณควรที่จะต้องขอบคุณค่ะจักรวาลเขาได้ส่งสารอะไรบางอย่างค่ะว่าคุณกำลังเดินบนเส้นทางโซแพนของคุณที่ถูกต้องแล้วโปรดทำต่อไปเพียงตระหนักรู้ณเวลานี้กลับมาขอบคุณปัจจุบันนี้ค่ะและยกระดับพลังงานตัวเองลงมือทำในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องคุณทำถูกต้องแล้วถูกต้องตรงทางแล้วค่ะคือสารที่จักรวาลส่งมาค่ะและเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันขณะคุณยกระดับพลังงานตัวเองอย่างต่อเนื่องคุณเปิดหัวใจคุณมอบความรักและช่วยเหลือผู้คนคุณจะเห็นตัวเลขนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเห็นสัญลักษณ์นี้ซ้ำๆซ้ำๆต่อเนื่องอีกและเมื่อนั้นคุณขอบคุณคุณยกระดับพลังงานต่อเนื่องอีกเมื่อนั้นค่ะสิ่งต่างๆจักรวาลเขาจะยิ่งส่งสารดีๆพลังงานสูงๆเข้ามาหาคุณได้อย่างใจคุณต้องการค่ะถ้าใครชอบวิดีโอสาระดีๆแบบนี้นะคะกดติดตามไว้ในช่อง TikTok Facebook และ YouTube ที่ชื่อว่า Minim Studio พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ